ดันเป็นส่วนที่มีอำนาจน้อยที่สุดเพราะมันอยู่นอกสุดไงครับอำนาจเยอะสุดอยู่ในสุดจำไว้นะอำนาจน้อยสุดอยู่นอกสุดเพราะฉะนั้นส่วนที่เราคิดว่าดีที่สุดเนี่ยที่ส่วนเป็นเหตุเป็นผลสิ่งที่เป็นความรู้แหละอยู่ข้างนอกหมดนะครับ ความโกรธนะฮะเดี๋ยวผมขอดูเวลานิดนึงเพราะว่ากลัวเกินโอเคยังมีได้เหลือเฟือ ความโกรธอันนี้ควบคุมโดยอะมิกดาลานะครับและความกลัวนะความโกรธและความกลัวควบคุมโดยอะมิกดาลาอะมิกดาลาแปลเป็นภาษาละตินมาจากถั่วอัลมอนด์นะครับเพราะมันรูปร่างเหมือนถั่วอัลมอนด์เห็นไหม อย่าเพิ่งหิวกันนะฮะถั่วอัลมอนด์นะครับอะมิกดาลาควบคุมความโกรธกับความกลัว ทีนี้อะมิกดาลาเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันอยู่ข้างใน เห็นไหม อยู่ข้างใน สู้ความคิดได้ไหมสมมุติเราบอกว่าไม่โกรธนะสมองส่วนนอกส่งมา อย่างเงี้ยไม่โกรธนะไม่โกรธนะโกรธโกรธ เพราะมันอยู่ข้างใน พออะมิกดาลาอยู่ข้างในครับ ถ้าเราไม่ฝึกเนี่ยมันคุมยากคุมยากมากเพราะว่าอย่าลืมว่าแล้วนี่ก้านสมองไงครับที่เขาบอกยิงก้านสมองแล้วตายเพราะอะไรการเต้นหัวใจหายใจนี่การทรงตัวนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ vision ส่วนของการมองเห็นอะไรเงี้ยซึ่งพัฒนาทีหลังเพราะว่ามันอยู่ข้างในครับมันคุมยากต่อให้เรารู้ให้ตาย ถ้าอะมิกดาลาเรายังอยู่ข้างในเราก็ยังคุมไม่ได้นะครับ ความอิจฉาความเครียดความขี้เกียจเนี่ยครับทุกอย่างมีที่มาของมันหมดความโกรธเพราะว่าบรรพบุรุษของเราจะได้ออกไปล่าสัตว์ได้โกรธไม่ได้แล้วไม่มีข้าวกินหรือว่าโดนขโมยโดนฝั่งโดนเผ่าตรงข้ามมาขโมยเนื้อสมเสร็จไปฆ่ามันทำให้เราฮึดสู้ใช่ไหมครับฮึดฮอร์โมนหลั่งวิ่งไป ทุกอย่างเลือดสูบฉีดสารไม่ความเจ็บปวดจะน้อยลงเวลาเราโกรธนะครับเพราะว่าไอ้ pain receptor เนี่ยไอ้ตัวที่มันเป็นความเจ็บปวดที่มันส่งเนี่ยมันถูกระงับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราโกรธเนี่ยความเจ็บปวดเราจะยังไม่ process หลังจากนั้นค่อยโอ้เจ็บจังเลยเดินเตะตู้เมื่อกี้แต่ว่าไอ้ตอนวิ่งไปจะไปต่อยคนอื่นแล้วเตะตู้เนี่ยแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าตอนที่เราโกรธเนี่ยอะมิกดาลาทำงานแล้วระงับความเจ็บปวด ตอนกลัวก็คล้ายๆกันนะครับความกลัวก็ควบคุมยากรู้ไหมผมรู้ไหมว่าผีผมสำหรับผมนะสำหรับผมคนอื่นผมไม่รู้ผมสำหรับผมไม่เชื่อเรื่องผี แต่ถามว่าให้ผมไปอยู่ไหมห้องเก็บศพผมไม่เอานะ ผมว่าผมตายนะ ไม่ออกมานี่แบบหัวฟูอันเนี้ย คือไม่เอาอ่ะเพราะว่าเรารู้ไงว่าความรู้สึกของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วถึงแม้เราจะรู้แต่ความรู้สึกเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าความรู้นะครับความเครียด แต่ก่อนเนี่ยเวลาเราเครียดเนี่ยมันเพื่อจะเพิ่มพลังเพิ่มพลังให้บรรพบุรุษเราออกไปทำอะไรโอ้เครียดไม่มีอาหารแล้วต้องออกไปเดี๋ยวนี้เลยเครียดตายแล้วต้องแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้เลยแต่ตอนนี้เราเครียดเขาเรียกว่า chronic stress คือความเครียดเรื้อรังความเครียดที่นั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน12 ชั่วโมงเนี่ยไอ้แทนที่เราจะออกไปทำอะไรเนี่ยเราก็โดนไอ้ความเครียดเนี่ยทำให้ไอ้สารคอร์ติซอลซึ่งเป็นสารความเครียดเนี่ยหลั่ง แต่พอสารความเครียดหลั่งปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาคือว่าภูมิคุ้มกันเราต่ำลงแต่ก่อนภูมิคุ้มกันต่ำไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับเพราะการที่ภูมิคุ้มกันต่ำเนี่ยเพราะว่าสมองเนี่ยมันสั่งให้ฮอร์โมนไปเลี้ยงส่วนอื่นอย่างเช่นทำให้อะดรีนาลีนหลั่งแล้วทำให้เราอย่างเงี้ยภูมิคุ้มกันตอนนั้นไม่สำคัญแล้วเราต้องไปทำเดี๋ยวนี้เลยเพราะเราเครียดแต่ตอนนี้เราเครียดแล้วทำอะไรเหมือนเดิม นั่ง ทำงานมันก็สะสมความเครียดก็เป็นความเครียดสะสมทำให้ภูมิคุ้มกันเราต่ำตลอดกาลนะครับ ความขี้เกียจความอยากนะฮะความอยากเนี่ย ทำไมอยากกาม เพราะว่าธรรมชาติสร้างมาให้เราต้องแพร่พันธุ์ถ้าเราไม่อยากกามโอ้โหรับรองห้องนี้มีนั่งอยู่อาจจะคนเดียวหรือศูนย์คนเพราะว่าจะไม่มีการสืบพันธุ์มนุษยชาติก็จะแบบเอาไงอ่ะไม่เอาขี้เกียจอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมมันถึงได้แรงมากความอยากกามเพราะว่าธรรมชาติอยากให้คนเยอะๆซึ่งเราเยอะแล้วนะตอนนี้เยอะมากแล้วนะ 7,000 ล้านแล้วนะครับ ทำไมอยากอาหารก็จะได้ไม่เสียชีวิตทำไมอยากอำนาจเพราะว่าจะได้นึกออกป่ะครับเผ่าตรงข้ามสมมุติว่าเขาจะมาเอาเราใช่ไหมครับเผ่าตรงข้ามมีอำนาจไม่เท่าเราเราต้องการเพิ่มอำนาจเพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งให้ตัวเองเป็นที่หนึ่งเพราะว่ายีนและพันธุกรรมของเราจะได้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนที่ไม่อ่อนแอกว่าเขาเรียก survival of the fittest คือการรอดของคนที่แข็งแกร่งที่สุดคนที่มีพันธุกรรมที่ดีที่สุดเท่านั้นถึงจะอยู่ต่อไปได้นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้เราคนผู้ชายถึงได้บ้าอำนาจนะครับทำไมฮิตเลอร์บ้าอยากมีอำนาจเพราะว่าธรรมชาติสร้างมาแล้วว่าพันธุกรรมที่ดีที่สุดเท่านั้นถึงจะถูกส่งผ่านไปได้ อันล่างสุดสำคัญสุดแต่แดนไม่เห็นผมเขียนว่าสุข และทุกข์นะครับสุขและทุกข์ก็เป็นผลพวงจากธรรมชาติความสุขเนี่ยที่จริงแล้วคืออะไรไม่มีอะไรเลยครับนอกจากสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องการที่จะได้อะไรบางอย่างแม้แต่ความสุขที่เป็นอาจจะเรียกว่านิวรณ์นะครับแน่นอนว่าฉันทะเนี่ยเป็นสิ่งที่ละเอียดมากคือการอยากในอย่างที่ไม่ได้เราอยากกันนะพระ โสดาบันหรือพระอะไรที่เท่าที่ผมไปคุยมานะท่านมีความอยากแต่ท่านบอกว่าท่านไม่ยึดติดกับความอยากคือแบบ รู้ว่าสิ่งนี้จะได้รู้ว่าควรจะได้สิ่งนี้รู้ว่าสมมุติว่าอยากที่จะนิพพานแต่ความอยากของท่านเนี่ยละเอียดกว่าความอยากของเราคืออยากแต่ว่าทำไปเรื่อยๆโดยไม่ยึดติดกับความอยากนะครับแต่ถามว่าสุขและทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นตัวชี้นำชีวิตเราเลยไหมอ้าวใช่ครับใช่ความทุกข์ก็เหมือนกันนะครับเป็นตัวชี้นำชีวิตของเราเลย